ครับเรามาสอนวิธีการติดฟิล์มไฟท้ายนะครับ Nmax นะครับ ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลย เป็นฟิล์มไฟท้ายสำเร็จรูปนะครับ วิธีการขั้นตอนการติดง่ายๆนะครับผม ครับ รีดลงไปนะครับ จะเป็นสองชิ้นนะครับ เพราะว่าฟิล์มตัวนี้จะโค้งเยอะนะครับ เราต้องติดเป็นสองชิ้นนะครับ ครับค่อยๆรีดนะครับ สำเร็จรูปนะครับ นี่นะครับ จะเป็นสองชิ้นนะครับ ต่อกันบนล่างนะครับ ชิ้นบนนะครับผม เป็นอย่างนี้นะครับ ชิ้นบนนะครับ ฉีดน้ำไปนะครับ ตามสเกลเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับลอกหน้าเคลือบออกมาเลยครับ นี่ครับ ไว้ต่อสนิทเลยนะครับ สังเกตดูขอบนะครับ ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนียนๆเลย อันนี้หน้าเคลือบนะครับ ลอกออก ครับ อันนี้เป็นสีสโมกนะครับผม อ่า เดี๋ยวยัดเข้าขอบก่อน โอเค นี่ครับ เก็บขอบเรียบร้อยนะครับ เช็ด ทำความสะอาด ผมนี่สีสโมกนะครับ แตกต่างกันนะครับ สองข้างนะครับ ลองดูกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายเป็นสีสโมก ฝั่งขวาเป็นสี เดิมนะครับ